ปังไม่มีหยุดเลยจ้าสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวธัญญ่า อาร์สยาม เพราะนอกจากจะเดินสายรับงานแบบรัวๆแล้ว ยังเดินสายเสริมความปังด้วยการรำบวงสรวงฝากตัวเป็นลูกสาวพญานาคพร้อมทั้งให้เลขเด็ดบรรดาคอหวย เพื่อนำไปเสี่ยงโชคด้วยและล่าสุดธัญญ่า อาร์สยามก็ได้ฤกษ์ดีถอยรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันใหม่ ป้ายแดงจากโชว์รูมแบบสดๆร้อนๆ เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เรียกว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง โดยนักร้องสาวได้โพสต์ภาพบรรยากาศตอนไปรับรถและมีนักร้องสาวรุ่นพี่ลาล่าอาร์สยามมาร่วมแสดงความยินดี พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ขออวดความเหนื่อยความสำเร็จหน่อยนะ รางวัลชีวิตอีกหนึ่งชิ้นของขวัญชิ้นใหญ่ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจ และ support เสมอเลย ไม่รู้จะพิมพ์อะไรดีใจตื้นตันไปหมดหายเหนื่อย งือออเก่งที่สุดชัชชยารักเธอ น้องจะมาช่วยหาเงินเพิ่มอีกทั้งยังโพสต์คลิปบรรยากาศตอนไปรับรถก่อนจะนิมนต์พระอาจารย์ที่นับถือมาทำพิธีเจิมรถเพื่อเป็นสิริมงคล และเขียนข้อความว่าต้อนรับน้องใหม่ เข้ามาเพิ่มความปังขนเงินขนทอง รางวัลความเหนื่อยธัญญ่า อาร์สยามท่ามกลาง คอมเมนต์จากแฟนๆที่ต่างเข้ามาชื่นชม และแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก